สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ 2563 ครับ เอาละครับ ก่อนไปฟังคลิปนะครับ ผมขอฝากช่องไว้หน่อยครับ ช่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ กดเข้ามาเยอะๆครับ เข้ามาร่วมกลุ่มร่วมโพสต์เกี่ยวกับแมนยูกันครับ โอเคนะครับ เราไปข่าวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ล่าสุดเนี่ย วันนี้นะครับแมนยูจะบุกไปเยือนกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันนะครับในเวลาทุ่มครึ่งครับ ก็ยังไงใครเป็นแฟนแมนยูเนี่ยก็ต้องติดตามชมและเชียร์เลยครับแบบนี้ ล่าสุดได้มีข่าวออกมานะครับว่าเก้าอี้ของโซชาเนี่ยเริ่มร้อนแล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แมนยูได้แพ้ไป 2 นัดรวดนะครับก็คือแพ้อาร์เซนอลคาบ้านนะครับแล้วก็บุกไปแพ้อิสตันบูลบาซักเซเฮีย2-1นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับซึ่งผมบอกเลยครับว่า วันนี้นะครับถ้าแมนยูแพ้เอเวอร์ตันอีกอะ โซชามีสิทธิ์โดนปลดออกจากตำแหน่งค่อนข้างสูงครับซึ่งมีหลายกระแสมาก็บอกนะครับบอกว่าถ้าแพ้แมตช์นี้โซชาก็จะไม่โดนเด้งผมไม่เชื่อครับ ผมคิดว่าแมนยูไม่น่าจะรับไหวครับกับการแพ้3นัดรวดและถ้าแพ้แมตช์นี้นะครับ แมนยูจะตกไปอยู่ น่าจะ เกือบถึงโซนตกชั้นเลยนะครับ เพราะว่ามีทีมอื่นที่จะแข่งก็น่าจะก้าวกระโดดขึ้นมานะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันทีเดียววันนี้ นักเตะแมนยูจะเล่นเพื่อเซฟโอเล่หรือเปล่าครับหรือว่า จะเล่นยังไงครับซึ่งผมคิดว่าแมนยูทุ่มช่วงหลังมาเนี่ยไอแมตช์ที่แพ้อิสตันบูลเนี่ยเป็นแมตช์ที่แย่มากครับเล่นไม่มีระบบแบบแผนอะไรเลย ผมถือว่ามัน แย่มันไม่เอาไหนครับแมตช์เนี้ยมัน เล่นเหี้ยมากครับต้องบอกเลยครับพูดจากใจเลยครับซึ่ง บางครั้งนะครับความคิดของผมอาจจะไม่ตรงกับท่านผู้ฟังนะครับอันนี้ก็คือคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับซึ่งผมคิดว่าผมไม่ได้แบบว่าโลกสวยนะครับ คืออยากให้แมนยูไม่แพ้ครับคืนนี้ ไอ้เรื่องผู้จัดการทีมมันจะไล่ออกหรือไม่ไล่ออกมันอยู่ที่บอร์ดบริหารครับซึ่งผมคิดว่าผมเชียร์แมนยูอย่างเดียวครับใครจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมผมบอกตรงครับว่าผม สนับสนุนหมดครับ โอเคนะครับยังไงวันนี้แฟนแมนยูช่วยกันลุ้นครับว่าวันนี้แมนยูจะบุกไปชนะเอเวอร์ตันหรือเปล่าครับโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยครับเย่เย่เย่จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ